สวัสดีค่ะทุกคน เราเจอแล้วเจ้าตัวดี วันนี้เราจะมาใส่หัวให้แมวนะเรายืมเพื่อนมา น้องขอใส่หน่อยได้ไหม ขอใส่หน่อยนะคะ ขอใส่หน่อย <laughs> มันจะไม่ให้อะดิ <laughs> มันไม่ให้อ่ะพวกเธอ ทำไงดี รัดไว้ก่อน อย่าหนีนะ ขอใส่ก่อน <laughs> ทรมานแมว อยู่เบื้องนี้ ได้แล้วอุ้ยน่ารักมาก เห็นมานี่หน่อยลูกอุ้ยน่ารักมาก ลูกหันหน้ามาให้คนอื่นเขาดูหน่อยสิลูกน่ารักมาก น่ารักมากเลย ใจเย็นๆ ขอใส่ก่อน ใจเย็นใจเย็น
อะไรเอาอะไรไปใส่
หมวกแมว
นะ เดี๋ยวมันก็ ปิดจมูกมันบาดมันหายใจไม่ออก
ไม่ปิดไม่ปิด สองวันนี้ก่อน หันมานี่มาหันมานี่มา เฮ้ย อย่าเพิ่งหนี อย่าเพิ่งสองขอใส่ก่อนขอใส่ก่อน อยากอยู่นิ่งๆดิ อยู่นิ่งๆมันจะใส่ไม่ได้ ทุกเธอแมวมันไม่ให้ใส่ จะ สองเธออย่าดื้อสิ มันแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จ ฉันไม่อยากบีบเธอแรงหรอก เอาจริงๆอะนะ เฮ้ยอย่าจับนิ้วฉันทำไมอะ มันไม่เจ็บหรอกสอง มันก็แค่ใส่หู อุ้ยน่ารักมากอุ้ย อุ้ย อุ้ยกวางเรนเดียร์มากเลยอ่ะเดี๋ยวตกเตียงนะลูก มันจะเคลียร์ออก โอ้ย ใจเย็นๆลูกมันมองเห็นอยู่นะ เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวนี้ทำให้ มองเห็นอยู่ มองเห็นอยู่ ทำไมแมวฉันใส่แล้วมันน่าตลกจังเลยอะพวกเธอ อุ้ย น่ารักมากแม่ โอเคทุกคนประมาณนี้ บ๊ายบาย